Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันในกิจกรรมเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นบทที่ 3 ก็คือกิจกรรมตามรอยสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้มันเพิ่งอัปเดตเป็นบทที่ 3 มานะครับ ก็คือ Weaving Lightning นะครับ วิธีการเปิดกิจกรรมนะครับ ก็แตะมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เราไปคุย quest กับ NPC ก่อนนะครับ เมื่อเราคุยเสร็จเนี่ย มันจะนำให้เรามาจุดที่เราท้าทายกิจกรรมเนี่ยจุดแรกแล้วก็จะสอนอะไรนิดหน่อยๆนะครับผม ซึ่งจุดที่ให้เราท้าทายแต่ละจุดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีเม็ดใหม่เม็ดนี้มานะครับเจ้า
着流してちょうだい。いつか私みたいに何百条ものしきたりを暗記させられて。
Nimbus Gem เนี่ยเป็นเงื่อนไขหลักในการผ่านกิจกรรมนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขให้เราเชื่อม Nimbus Gem ทั้ง 3 เนี่ยให้ติด นะครับทั้ง 3 จุดแล้วก็กำจัด monster ไปด้วยนะครับ แล้วเราก็จะผ่านเงื่อนไขกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เข้าไปดูเงื่อนไขกิจกรรมกันนะครับ เงื่อนไขรายละเอียดกิจกรรมนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือให้เราท้าทายผ่านเฉยๆนะครับ 1 รอบ 5 รอบแล้วก็ 10 รอบครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือให้เราเชื่อมเจ้า Nimbus Gem ไปด้วย แล้วก็เอาชนะศัตรูให้ได้ 15 ตัว แล้วก็ 30 ตัวนะครับ อันนี้อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือให้เชื่อม Nimbus Gem 3 อันนะครับ แล้วสร้างคลื่นกระแทก สร้างความเสียหายสะสม 20 ครั้ง แล้วก็ 40 ครั้งนะครับ หลักๆเลยก็คือให้เราเชื่อมให้ได้ 3 เม็ดแล้วก็โจมตี monster ไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูสักรอบแล้วกันนะครับ กดเริ่มท้าทายแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินไปหยิบเม็ดสายฟ้านะครับ แล้วก็ยืนระหว่างกลาง 3 เส้นแบบนี้นะครับ
断罪の名において。岩王帝君のために結束せよ。
นี่นะครับ ให้มันเชื่อมแบบนี้ 3 เส้นแบบนี้ตลอดนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็มันใกล้จะหมดนะครับ ก็กดมาเก็บใหม่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ มันก็จะได้จำนวนในการกำจัด แล้วก็จำนวนในการสร้างคลื่นกระแทกเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวอย่างประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ หลักการมันก็ไม่ยากนะครับ ก็คือพยายามเก็บเม็ดสายฟ้าแล้วก็ยืนให้เจ้านิมบัสเจมเนี่ยมันเชื่อมกับเราให้ครบทั้ง 3 เม็ดตลอดเวลานะครับ ระหว่างนั้นก็ทำ damage
貴族たちの狂って聞き流してちょうだい。
ต่อสู้ศัตรูไปปกตินะครับให้มันสร้างเงื่อนไขเองนะครับ
いつか私みたいに何百条ものしきたりを暗
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ 10 รอบผมคิดว่าน่าจะครบเลยนะครับ ทุกเงื่อนไขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม